เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะอ่ะมีน้องๆหลายคนถามอีกเช่นเคยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสิวๆอีกแล้วครับผมนะเรื่องนี้ยอดฮิตจริงๆถามว่าหมดหรือยังยังไม่หมดนะฮะแต่ก่อนนะฮะเราเคยทำเกี่ยวกับเรื่องว่าผลิตภัณฑ์รักษาสิวทำยังไงให้สิวไม่ขึ้นนั่นนี่แต่คลิปนี้มาเหนือฮะคลิปนี้นะครับเป็นคำถามจากทางบ้านที่ถามพี่หมอมาว่าพี่หมอครับพี่หมอคะสิวบอกโรคอะไรได้บ้างเออตำแหน่งของสิวและตำแหน่งของสิวนั้นสามารถบอกนิสัยได้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจฮะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ไปฟังกันดีกว่าครับผม มาเรามาไล่ตามตำแหน่งสิวกันเลยดีกว่านะฮะจะบอกว่าจริงๆแล้วตำแหน่งสิวทำให้เกิดโรคเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะฮะในหลายๆสำนักข่าวหลายเว็บไซต์นะครับแล้วก็หลายๆบทความนะครับชอบเอาไปเขียนนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรวบรวมมาให้ฟังนะฮะว่ามันบอกโรคอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยฮะสิวขึ้นที่หน้าผากครับผมนี่ตรงกลางระหว่างคิ้วเลยนะฮะเขาบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับโรคตับนั่นเองเขาบอกว่ามันจะเกิดจากการที่ตับนั้นทำงานผิดปกติทำงานไม่ค่อยปกตินะฮะหรือว่าเกี่ยวกับพวกระบบย่อยอาหารนะครับบางทีกินนมแล้วนมไม่ย่อยนู่นนั่นนี่นะครับก็จะทำให้เป็นสิวขึ้นบริเวณหน้าผากได้โอ้โหน่าสนใจมากๆฮะต่อมานะครับจากหน้าผากนะครับเลื่อนมาตรงเปลือกตาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเป็นสิวที่เปลือกตาเขาบอกว่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของโรคไตฮะไตทำงานไม่ดีนะซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอนู่นนั่นนี่นะฮะพอสิวขึ้นเปลือกตาก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ไตคุณเริ่มทำงานผิดปกติแล้วนะเว้ยเฮ้ยต่อมาฮะสิวบริเวณหน้าผากนะฮะเขาบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินปัสสาวะฮะระบบปัสสาวะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะก็ทำให้สิวเนี่ยสามารถขึ้นบริเวณหน้าผากได้นั่นเองฮะหรืออาจจะเป็นการทำงานที่ผิดปกติของต่อมหมวกไตนั่นเองนะฮะโอ้เมื่อกี้เป็นส่วนของไตใช่ไหมขยับขึ้นมาหน่อยฮะเป็นบริเวณต่อมหมวกไตแล้วต่อมหมวกไตอยู่ตรงไหนตรงนี้ฮะ นี่มีคล้ายๆหมวกนะฮะคุมไตไว้อยู่เขาเรียกว่าต่อมหมวกไตนั่นเองฮะต่อมานะครับขยับมาจากหน้าผากลงมาบริเวณแก้มนะครับผมมันจะบ่งบอกถึงโรคปอดนั่นเองฮะบ่งบอกว่าปอดไม่ค่อยดีไซนัสไม่ค่อยดีนะฮะสำหรับคนที่เป็นฟึดอาการฟึดฟัดมีอาการปวดจากไซนัสทั้งหลายนะฮะหรือว่าระบบทางเดินหายใจเริ่มแย่นะฮะก็จะมีสิวขึ้นบริเวณแก้มนั่นเองครับผมต่อมาถัดจากแก้มนะครับเลื่อนไปข้างๆบริเวณใบหูครับผมก็กลับมาที่โรคไตอีกแล้วฮะเขาบอกว่าถ้าสิวขึ้นตรงใบหูเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่าไตทำงานได้ไม่ดีอีกเช่นกันฮะโอ้โหโรคไตนี่หลายตำแหน่งเหมือนกันนะเนี่ยต่อมาครับขยับจากข้างนอกเข้ามาข้างในบ้างครับตรงกลางสุดนะครับจมูกฮะเฮ้ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากครับเพราะว่าคนที่เป็นสิวที่จมูกเนี่ยมันจะบ่งบอกของคนที่มีอาการของโรคหัวใจฮะรวมไปถึงความดันโลหิตสูงด้วยนะถ้าเกิดใครเกี่ยวกับพวกระบบเนี่ยหัวใจและหลอดเลือดนะครับจะมีสิวขึ้นบริเวณจมูกเป็นสัญญาณเตือนนั่นเองฮะขยับจากจมูกลงมาที่บริเวณปากครับผมเขาบ่งบอกว่ามันเป็นการทำงานที่ผิดปกติของพวกระบบต่อมไร้ท่อครับผมหรือว่าฮอร์โมนในร่างกายของเรานั่นเองฮะสิวขึ้นรอบปากเนี่ยบ่งบอกว่าการทำงานของฮอร์โมนเริ่มไม่ค่อยจะดีละต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีครับขยับจากปากลงมาที่คางนะฮะถ้าเกิดสิวขึ้นบริเวณคางเนี่ยมันจะบอกว่าระบบย่อยอาหารคุณไม่ค่อยดีฮะในกระเพาะในลำไส้ อย่างเงี้ยจะเริ่มทำงานผิดปกตินะฮะยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะสำหรับสายกินทั้งหลายที่ชอบไปกินนู่นกินนี่นะฮะถ้าเกิดสิวขึ้นคางเนี่ยควรจะงดก่อนนะฮะพวกของกินเพราะว่าระบบอาหารอาจจะย่อยได้ไม่ค่อยดีครับต่อมาครับสิวจากคางปุ๊บเลื่อนลงมาบริเวณคอแล้วกรอบหน้าครับจะบ่งบอกถึงระบบของสมองนั่นเองฮะหรือระบบประสาทฮะถ้าเกิดระบบสมองเริ่มเสื่อมหรือว่าสมองเริ่มแย่นะฮะมันก็จะมีสิวขึ้นบริเวณคางและกรอบหน้านะฮะดังนั้นนะฮะใครทั้งหลายที่ฟังคลิปนี้อยู่นะฮะถ้าเกิดมีสิวขึ้นทางหน้าเขาบอกเลยว่ามึงเกือบตายแล้วฮะก็แย่แล้วฮะที่พูดมาทั้งหมดนี่คือมึงไปเอามาจากไหนไปเอาข้อความบทความพวกนี้อ้างอิงมาจากอะไรหลังจากที่ไปอ่านนะฮะมีสื่อหลายสำนักมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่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 โอ้โหเขียนตามกันแบบเยอะแยะมากมายครับถามเลยเหอะไปอ้างอิงจากตำราไหนมาว่าสิวขึ้นตรงไหนแล้วแม่งบ่งบอกว่าเป็นโรคอาหารอะไรนะฮะเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะฮะว่าสิวเกิดจากอะไรสิวเกิดจากเชื้อบวกกับไขมันเห็นไหมเชื้อบวกไขมันฟิวชั่นกันเป็นสิวและสิวอยู่ในชั้นไหนอยู่ในชั้นนี้ครับขึ้นโครงสร้างนี่คือโครงสร้างใต้ผิวฮะสิวแม่งอยู่แค่ตรงบริเวณผิวแค่นี้นี่เองแล้วไม่เห็นว่ามันจะมีตำแหน่งหาอะไรใต้ผิวหน้านะฮะที่จะเชื่อมไปยังอวัยวะต่างๆในร่างกายฮะเอ้าอนาโตมีทางหน้ามาดู มันมีตรงไหนที่แม่งไปเชื่อมกับสมองหัวใจไตตับแล้วก็ระบบฮอร์โมนของแกวะยังไม่เจอเลยนะฮะดังนั้นคลิปนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะทำคลิปอย่างนี้มาเนี่ยโอ้โหน่าจะไปเหยียบเท้าหลายสำนักหลายสื่อหลายแขนงเลยนะฮะที่ลงลงไปทั้งหลายแล้วเป็นสื่อชื่อดังด้วยนะถ้าอยากจะบวกก็ว่ามาฮะแต่ว่าขอให้ว่ากันตามวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แบบเขียนบทความกะจะเอายอดวิวยอดไลค์กันอย่างเดียวนะฮะจะบ้าหรือเปล่าตำแหน่งสิวแม่งบอกโรคบอกไม่ได้เฮียแต่ถ้าเกิดตำแหน่งสิวบอกนิสัยได้ไหมอาจจะบอกได้ฮะนิสัยแรกเลยหนึ่งคุณกินน้ำน้อยสองอาจจะชอบเอามือจับหน้าสามของหวานของมันกินหรือเปล่าสี่พักผ่อนเพียงพอไหมห้าโดนแดดโดนความร้อนหรือเปล่าหกล้างหน้าเพียงพอสะอาดและสม่ำเสมอพอไหมเจ็ดมีพฤติกรรมการใช้กระดาษซับมันที่บ่อยเกินไปหรือเปล่าแล้วก็แปดออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือเปล่าเห็นไหมสิวนะครับสามารถบ่งบอกนิสัยได้นะฮะแต่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งฮะเอ๊ะตำแหน่งอาจจะมีเกี่ยวนิดนึงเช่นอะไรถ้าเกิดเป็นสิวขึ้นแล้วใต้ตานะครับข้ามไปถึงหูลงมาถึงกรอบหน้านะครับอาจจะบ่งบอกว่าใส่แมสฮะแพ้แมสนั่นเองนะฮะหรือว่าสิวขึ้นกระจายทั่วใบหน้านะครับอาจจะบ่งบอกถึงอาการแพ้น้ำแพ้อากาศหรือแพ้อะไรอย่างบางอย่างที่มันต้องสัมผัสโดนทั้งหน้าฮะหรือว่าสิวขึ้นเป็นจุดจุดจุดกระจายประมาณเดือนละหนึ่งครั้งอันนี้อาจจะบ่งบอกได้ว่าเป็นสิวของประจำเดือนสิวฮอร์โมนนั่นเองนะเพราะว่ามันมาใน pattern ที่มันกระจัดกระจายถ้าอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว pattern สิวมันเป็นยังไงในคลิป หนึ่งจุดห้า ล้านวิวฮะคลิปนี้ฮะอีกแล้วนะฮะเนี่ยคลิปนี้พี่หมอบอกแล้วว่าการเกิดสิวมันจะเกิดจากกลไกแบบไหนได้บ้างนะฮะมันก็สามารถพอตีต่างได้ว่าเฮ้ยพฤติกรรมแบบไหนทำให้สิวขึ้นบริเวณไหนของใบหน้านั่นเองครับผม นะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้หลายคนแม่งตาสว่างนะฮะแล้วก็ไอ้พวกบทความทั้งหลายนะฮะที่เขียนว่าเป็นบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้เขียนทางการแพทย์แนะนำว่าคุณช่วยใส่ reference หรือว่าข้อมูลอ้างอิงสักนิดนึงว่าไปเอาจากงานวิจัยในที่ไหนมาปีไหนน่าเชื่อถือหรือเปล่านะฮะไม่งั้นอย่างนี้แม่งเขียนไปนะคุณเป็นสื่อซะเปล่าอย่างนี้คนเขาก็เชื่อถือในข้อมูลที่ผิดๆไปนะฮะไม่ดีนะจ๊ะไม่ดีนะจ๊ะเอาว่าแม่งไอ้เหี้ยคลิปนี้กูว่ากูโดนทัวร์ลงเลยว่ะแม่งหลายสำนักแม่งคงกระทืบกูตายนะ <laughs> นะฮะอยากให้ตาสว่างแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูนะฮะจะได้แม่งปัญญาเกิดสักทีนะถ้าเกิดยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่หมอไว้ด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปวันเดิมเวลาเดิมตลอดนะฮะห้าหกปีที่ผ่านมากูไม่เคยเปลี่ยนวันเลยฮะวันพุธห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะฮะมันไม่แจ้งเตือนก็ช่างหัวมันนะฮะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดถึงวันเสาร์และวันพุธเมื่อไหร่เปิดมาดูในหน้า channel เลยครับพิมพ์ OuixZ หรือว่าพิมพ์ว่าหมอโอ๊ตไปยังไงคุณเจอคลิปใหม่แน่นอนฮะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันอีกรอบนะฮะถึงแม้จะแก่ไปหน่อยแต่ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมนะจ๊ะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ